สวัสดีครับ พบกับต้อมลูกชาวนาครับ หรือช่างต้อมลูกชาวนาครับ วันนี้จะพามาดูเปรียบเทียบครับ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ กับ สามจุดห้าศูนย์ ครับ เวลาออก เวลาผมบอกไป service ก็มีลูกค้าหลายท่านถามครับ ว่า สามจุดสี่ศูนย์ กับ สามจุดห้าศูนย์ นี่มัน ต่างกันตรงไหนครับ มันต่างกันยังไง มันต่างกันมากไหมครับ นี่ครับผมเลยถ่ายให้ดูครับ วันนี้ผมติดหลังคาครับ ก็จะดูหล่อขึ้นอีก เหลือใบมีดครับที่ยังไม่ได้ติด เดี๋ยว เดี๋ยวบริษัทใบมีดมาติดครับ สามจุดห้าศูนย์ นี่มัน สี่สิบเก้า แรงม้าครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ จะอยู่ที่ สามสิบเก้า แรงม้าครับ สามจุดสี่ศูนย์ นี่จะ เครื่องยนต์จะเล็กกว่าครับ จะแค่ สองพันห้าร้อย ครับ สามจุดห้าศูนย์ จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ครับรูปร่างรูปทรง สามจุดห้าศูนย์ นี่จะใหญ่กว่าอยู่ครับ มาดูยางหน้าครับ สามจุดห้าศูนย์ นี่ยางหน้าจะ เก้าจุดห้า ขีดยี่สิบสี่ครับ เรามาดู ยางของ สามจุดสี่ศูนย์ ครับ มันจะอยู่ที่ แปดจุดสาม ขีดยี่สิบสี่ครับ นี่ครับ ยางมันจะก็จะใหญ่กว่ากันอยู่ครับ มาดูยางหลังครับ ยางหลังของ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ขีดยี่สิบแปด ครับ มาดู ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ครับ ยางหลังจะอยู่ที่ สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบแปด ครับ ต่างกันไม่มากครับ แต่ส่วนมาก ส่วนมาก คนจะเล่น สามจุดห้าศูนย์ มากกว่าครับ เพราะว่า สามจุดสี่ศูนย์ มันก็ ภาษาอีสานเขาว่า เขาเรียกว่ามันพ่อกระเทือนครับ สามจุดสี่ศูนย์ สามจุดห้าศูนย์ ก็จะมี วีทวงล้อครับ แต่ว่า สามจุดสี่ศูนย์ ก็ ไม่ได้แถมให้ครับ ไม่มีมาให้ครับ วีทวงล้อ รูปทรงเหมือนกันครับ แต่ว่า สามจุดห้าศูนย์ จะอ้วนกว่า สามจุดสี่ศูนย์ นิดนึง นี่ครับ เสื้อเผาจะใหญ่ สามจุดห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ก็ใหญ่เหมือนกันครับ ไม่แพ้รุ่นพี่ ดูด้านหลังครับ มาดูท้าย นี่ครับ ท้ายก็ บึกบึนแข็งแรงเหมือนกันครับ ดูความสูงครับ สามจุดห้าศูนย์ จะสูงอยู่ ประมาณ สูงกว่า สามจุดสี่ศูนย์ ประมาณ ประมาณ ห้าหก เซนนี่แหละครับ รูปร่างเหมือนกันครับ แต่ว่า สามจุดห้าศูนย์ จะอ้วนกว่าครับ จะใหญ่กว่า หนากว่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ช่างใบมีดมาติดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติให้เกียรติการรับชมครับ ขอบคุณครับ